สวัสดีครับเบสจากช่อง Everything Jingle Bless นะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการ Unboxing การ์ด One Piece ในกล่องที่สองนะครับ กล่องแรกก็ได้แชงคูสเป็น Secret Rare ไปนะครับ กล่องที่สองจะได้อะไรจะได้ Parallel Art หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปตัดซองการ์ดก่อนนะครับ ครับก็ตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาเริ่มจาก ซองแรกกันเลยนะครับ เป็น topper ตัวแรกได้เป็นครั้งกล่องแรกได้เป็นตัวอินุอายาชิไว้นะครับ อันนี้จะเป็น เพโรนาครับอืม น่ารัก ซองแรกของบล็อกที่สองครับ โซ ตัวฟลามิงโก้ สอง เดนจิโร่ครับ เฮ้ยอะไรแวบๆคลิง เอส อาร์ อีกแล้ว ซองที่สี่ครับ นามิ ซองที่ห้าครับ ลูฟี่ ซองที่หก ซองที่เจ็ดครับ แบ็คมาเรีย อ่าดุ้งออกแล้ว ซองที่แปด ซีซ่า ซองที่ เก้าครับ โอโม ซองที่สิบ ซองที่สิบเอ็ดครับ สอง ซองที่สิบสอง อุตะ สิบสองไปแล้วครับ ครึ่งทางแล้วครับ เอส อาร์ ออกสองใบ Secret Rare หรือว่า Parallel Art ยังไม่ออกนะครับ มาลุ้นกันต่อครึ่งหลังกันเลย ซองที่สิบสาม แจ็ค ซองที่สิบสี่ โกโมเรีย ซองที่สิบห้าครับ อีเวนคิด ซองที่สิบหก อ้าว ออกแล้ว พี เอ สวยครับสวย ลูฟี่ ซองที่สิบเจ็ดครับ เปโปะ ซองที่สิบแปด ซองที่สิบเก้า ซองที่ยี่สิบครับ ยังเหลือ เอส อาร์ อีกใบหนึ่ง ถ้านับไม่ผิด ซองที่ยี่สิบเอ็ดครับ โบอาแฮนค็อกเนี่ย เอส อาร์ ครับ ซองที่ยี่สิบสอง ซันจิ ซองที่ยี่สิบสามครับ และซองสุดท้ายซองที่ยี่สิบสี่ ซองคิส อ้าว เอส อาร์ อีกใบหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปผลของบล็อกที่สองครับ ว่าได้การ์ดอะไรไปบ้าง ก็มาสรุปผลของบล็อกที่สองนะครับ ใบ topper นะครับ ก็จะเป็นเพโรนาครับ ส่วนบล็อกนี้นะครับ ไม่มี Secret Rare นะครับ ได้เป็น พี เอ ครับ ของลูฟี่ แล้วก็ เอส อาร์ ทั้งหมด สี่ใบครับ ก็จะมีโบอาแฮนค็อก ลูฟี่ อาร์ตธรรมดานะครับ ก็คิง แล้วก็ยูทัส คิด แล้วก็เป็นด้งลายพิเศษ ก็ทั้งสองแพ็คก็จบเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Everything Jingle Bless นะครับ ครั้งต่อไปจะมา Unpack การ์ดอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ